สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็จะมา รีวิวการใช้งาน ShinKiWA DAP ยี่สิบ Bluetooth นะครับ จริงๆก็ใช้งานไม่ยากนะครับใช้งานง่ายมาก ซึ่งผมก็ลืมไปนะครับยังไม่เคยรีวิว เครื่องเล่นบลูทูธของ ShinKiWA เลยนะครับ DAP ยี่สิบ ซึ่ง ก็มาล็อตไหนก็หมดล็อตนั้นนะครับ ราคาค่าตัวก็อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ ถึง สองพัน นะครับ สองพัน ก็ลองสอบถามตัวแทนจำหน่ายได้นะครับแต่ส่วนมากสินค้าก็จะหมดนะครับหมดไวมากนะครับถ้าออกมานะครับ ซึ่งก็ไม่ได้รีวิวไว้วันนี้ก็จะมีรีวิวการใช้งาน ให้ชมกันนะครับทางช่อง PJ PRO AUDIO นะครับ ก็เล่น ยู เอส บี ได้ Micro เอส ดี นะครับ เอฟ เอ็ม แล้วก็ Bluetooth นะครับ ก่อนอื่นก็เปิดสวิตช์ก่อนเลยนะครับ ก็จะขึ้น Welcome มานะครับ ก็จะมีให้เลือกโหมดนะครับ แล้วก็กดที่ปุ่มโหมดนะครับว่าเลือกเล่นอะไรนะครับ อันนี้เป็นช่อง ออก นะครับ สายป้อนสัญญาณเข้ามาก็คือช่อง ออก นะครับ ถัดมาก็จะเป็นช่อง เอฟ เอ็ม นะครับเราก็กดโหมดไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็กดโหมดจนเจอ รูปบลูทูธนะครับ ก็คือให้เราเชื่อมต่อกับโทรศัพท์หรือ iPad นะครับ ถ้าโหมดนี้นะครับ เพราะถ้าเรากดอีกรอบมันก็จะวนมา Welcome เหมือนเดิมนะครับ กดไล่หานะครับ อันนี้เป็นช่อง เอฟ เอ็ม มันก็จะมีตัว ต่อสายสัญญาณ antenna นะครับ ด้านหลังเครื่องนะครับ กดอีกรอบ อันนี้ก็จะเป็นบลูทูธไว้เชื่อมต่อกับโทรศัพท์หรือ ยู เอส บี นะครับ นี่ก็คือวิธีการเลือกเล่นนะครับ ของ ตัว ShinKiWA DAP ขีดยี่สิบ Bluetooth นะครับ ส่วนช่องนี้ก็จะเป็นหูฟังนะครับ ซึ่งก็จะเป็นเกณฑ์ของ ออก มีเกณฑ์ของ ออก นะครับแล้วก็เกณฑ์ของ โฟนก็คือหูฟังนะครับ ตัวด้านข้างโฟนนี้ก็คือหูฟังนะครับ คือเช็คสัญญาณได้นะครับ ส่วนออกนี่ก็เป็น อุปกรณ์ที่ต่อเข้ามาในเครื่องนะครับ ซึ่งก็จะเป็นเลือกเลือกโหมด เลือกโหมดก็จะเป็นช่องนี้นะครับ ก็คือ aux นะครับ อันนี้เป็น volume นะครับ อันนี้เป็นรูปสัญญาณที่ต่อเข้ามานะครับ เป็นช่อง aux เป็น gain นะครับ เป็น gain ของ ของ aux นั่นเองนะครับ ซึ่งกดเข้ามาก็จะเป็น กดเลือกต่อไปก็เป็น เอฟ เอ็ม นะครับ แล้วก็เป็นบลูทูธ ซึ่งบลูทูธเราก็สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้ที่ iPad เราหรือว่าโทรศัพท์เราก็ได้นะครับ ส่วน ออกนี่ก็มีเกณฑ์ อยู่ในตัวนะครับ แล้วก็ช่อง เสียบหูฟังนะครับ ซึ่งก็เป็นแจ็คโฟน ที เอส ที อาร์ เอส ขนาดใหญ่เลยทีเดียวนะครับ ก็เป็นขนาดมาตรฐานนะครับ รูปร่างหน้าตาสวยงามนะครับ สัญญาณรับได้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ เมตรนะครับ ไม่มีหลุดนะครับ ก็ใช้งานได้เหลือเฟือก็ถือว่าใช้งาน ได้ในระยะที่ไม่มีปัญหานะครับ ก็ถือว่าพอเพียงในการใช้งานนะครับ แล้วก็เรามาดูด้านหลังนะครับ การต่อใช้งาน การต่อใช้งานก็จะเป็นช่อง out นะครับ เป็นแจ็ค อาร์ ซี เอ นะครับ แล้วก็จะมีด้านข้างก็จะเป็นช่อง aux นะครับ aux ก็คือนำสัญญาณอย่างอื่นเข้ามานะครับ จะเป็นโน้ตบุ๊กหรือว่าเครื่องเล่นต่างๆนะครับ เข้ามาที่ช่อง aux ได้ด้วยนะครับ และช่องถัดมาก็จะเป็นของ antenna นะครับ คือคือต่อสาย นี่นะครับ ช่องนี้นะครับ ต่อสายสัญญาณ เอฟ เอ็ม นะครับ ต่อเข้ามานะครับ ให้ เอฟ เอ็ม ชัดขึ้นนะครับ ส่วนช่อง aux นี่ก็ต่อสายสัญญาณเครื่องเล่นต่างๆเข้ามาได้นะครับ แล้วก็ช่อง Output เป็นแจ็ค อาร์ ซี เอ นะครับ แอล อาร์ นะครับ เป็นแจ็ค อาร์ ซี เอ แล้วก็ต่อออกมามาเข้ากับมิกเซอร์นะครับ มิกเซอร์ของเราหรือ pre ของเราได้นะครับ ก็มาที่ช่อง ซึ่งผมก็ไปใช้เป็นช่อง สิบสาม สิบสี่ นะครับ ของ มิกเซอร์นะครับ ต่อเข้ามานะครับ ซึ่งก็การเล่นก็ไม่ยากอะไรนะครับ ก็เหมือนเครื่องเล่นทั่วไปเลย รูปร่างหน้าตาก็ถือว่าสวยงามหรูหราเลยทีเดียวนะครับ ShinKiwa ทำได้มาสวยงามมากนะครับ ส่วนเสียงก็อยู่ที่เครื่องเล่นเราเป็นหลักเลยนะครับ อยู่ที่ iPad อยู่ที่โทรศัพท์เราเป็นหลักเลยนะครับ ว่าเสียงจะดีไม่ดีขนาดไหนนะครับ ซึ่งทาง ShinKiwa ก็ทำให้เสียงมาเป็นเป็นกลางอยู่แล้วนะครับ ซึ่งอุปกรณ์ที่ใช้ ก็มีทำคลิปไว้อยู่นะครับ ก็ถือว่าใช้อุปกรณ์ที่ดีเลยทีเดียวนะครับ ในการใช้งานของทาง ShinKiwa นะครับ ซึ่งค่าตัวก็ไม่แพงจนเกินไปนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ถูกมากนะครับ ใช้งานง่ายเสียงดีนะครับ เป็น ShinKiwa DAP ยี่สิบ Bluetooth ก็ถือว่าการเล่นก็ไม่ยากนะครับ ก็มีปุ่มต่างๆนะครับ มีมาให้นะครับ มี recorder มาให้ด้วยนะครับ บันทึกเสียงนะครับ ยู เอส บี Micro เอส ดี card เรามี ยู เอส บี เราก็มาช่องเสียบช่องนี้ได้นะครับ เลือกเราเลือกเราก็กดที่โหมดนะครับ มีปุ่มหยุด มีปุ่ม กดต่างๆไว้ให้เหมือนเครื่องเล่น ซี ดี ทั่วไปเลยนะครับ เครื่องเล่นเทปหรือเครื่องเล่น ซี ดี สมัยก่อน ครบทุกโหมดนะครับ ก็ถือว่าครบนะครับ ให้เสียงอยู่ที่ในเกณฑ์ที่รับได้ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ทาง ShinKiwa ทำได้มาโอเคเลยทีเดียว แต่ส่วนมากจะขาดตลาดนะครับ มาทีไรก็หมดทุกทีเลยนะครับ ก็ลองติดต่อสอบถามได้นะครับ เซฟหน้าตาแล้วก็ลองติดต่อสอบถามร้านเครื่องเสียงใกล้บ้านนะครับ ยังไงคลิปนี้ก็ผมบอกกันแค่นี้นะครับ ก็เป็นวิธีใช้งานของเครื่องเล่น ยู เอส บี Bluetooth ของ ShinKiwa นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง PJ PRO AUDIO มาด้วยไว้ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ